ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ ยูฟ่าหนึ่งหกแปด ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ แอท เค เค สี่ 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 แล้วมาสนุกด้วยกันที่ ยูฟ่าหนึ่งหกแปด
ร่วมรับทีเด็ดปังๆ ลุ้นบอลเข้าจังๆ ลุ้นกินกำไรคำโตๆ ไปกับมาโก้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆคนไหนอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมจากมาโก้นะครับ สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เค เค สี่ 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 ก็จะมีทีเด็ดให้ทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ สนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ แอท เค เค สี่ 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 รับทีเด็ดกันทุกวัน สำหรับทีเด็ดในกลุ่ม มาโก้ วี ไอ พี นะครับ เมื่อวานก็เสียไปนะครับ โอเพนเฮเกนพลิกล็อก แพ้นอตจิแลนด์ไป สามสอง ส่วนสเต็ปก็น่าเสียดายมากๆนะครับ เสียแค่คู่เดียว วันนี้เอาใหม่ครับ จัดเน้นๆหน่อย ก็เหมือนอย่างเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าวันนี้มาโก้จะมีคู่ไหนดี คู่ไหนเด็ด คู่ไหนโดน คู่ไหนทำกำไรนะครับ เรามาสรุปผลทีเด็ดของมาโก้เมื่อวานก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับผลมาโก้นะครับ เมื่อวานก็เข้าเต็มๆไปสอง โดนโต๊ะรับประทานไปสองนะครับ เมื่อวานก็เจ้าๆกันไป ตอนนี้ห้าวันย้อนหลังเราติดลบ สองหมื่น นะครับ เดี๋ยววันนี้จัดเด็ดๆสักสี่คู่ เอาไปบวกกันหน่อยครับ ก็ในกลุ่มโคตร วี ไอ พี โคตรเซียนนะครับ ก็บวกกันไป ท่านไหนที่อยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ไปแล้วก็ทักหาน้องๆได้เลยนะครับ ว่าต้องการจะเข้ากลุ่ม กลุ่มนี้ก็สถิติบวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้ากันทุกวัน สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่อยากได้รับทีเด็ดปังๆโดนๆอย่างนี้ก็แอดไปเลยนะครับ ที่ เค เค สี่ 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 นะครับ ก็จะมี แอดมินนะครับ คอยตอบแล้วก็ให้ทรรศนะทีเด็ดทุกวัน สำหรับวันนี้นะครับ จะมีคู่ไหนน่าทำกำไรนะครับ ที่มาโก้คัดมา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะมีคู่ไหนบ้างครับผม มากันที่คู่แรกนะครับ สำหรับวันนี้เป็นฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีก สเปอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สเปอร์อันดับหกนะครับ แมนยูอันดับสี่ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดบ้านแมนยูก็เป็นแมนยูนะครับ เอาชนะไป สองศูนย์ ฟอร์มห้านัดหลังสุด สเปอร์ ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สอง ฟอร์มในการเล่นในบ้าน สิบหก นัด ชนะ สิบเอ็ด แพ้ห้า ยิงได้ สามสิบสาม เสียไป ยี่สิบ นะครับ ส่วนแมนยู ฟอร์มห้านัดหลังสุด ชนะสอง เสมอสอง แพ้หนึ่ง ฟอร์มในการออกเยือน สิบห้า นัด ชนะเจ็ด เสมอสอง แพ้หก ยิงได้ สิบเก้า เสียไป ยี่สิบเก้า ลูกนะครับ การจัดทัพวันนี้นะครับ สเปอร์ก็คาดว่าจะวางหมากในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง หน้าเป้าวันนี้ก็เป็นแฮร์รี่เคนเหมือนเดิมนะครับ ส่วนแมนยูวันนี้ก็น่าจะวางหมากมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าวันนี้จะใช้เวกฮอตนะครับแดนกลางวันนี้ก็จะเป็นแอนโทนีซาบิเซอร์แล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดนะครับสำหรับราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่แมนยูต่อเสมอนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมาโก้ก็มองว่าทีมเยือนแมนยูเนี่ยน่าจะดูดีกว่านะครับจากฟอร์ม ช่วงนี้สเปอร์ก็ไม่มีโค้ชด้วยนัดล่าสุดก็โดนนิวถล่มมา หกหนึ่ง วันนี้แมนยูบุกมาน่าจะมีแต้มนะครับมาโก้ขอฟันธงวันนี้ไปที่ปีศาจแดงแมนยูครับผม และคู่ต่อมานะครับก็เป็นฟุตบอลในรายการพรีเมียร์ลีกเช่นกัน เอเวอร์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลเอเวอร์ตันอันดับ สิบแปด นะครับอยู่ในโซนตกชั้นส่วนนิวคาสเซิลอันดับ สาม เจอกันนัดล่าสุดนิวคาสเซิลก็เปิดบ้านเอาชนะมาได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ห้า นัดหลังสุดเอเวอร์ตันยังไม่ชนะใครเสมอ สาม แพ้ สอง ฟอร์มในการเล่นในบ้าน สิบหก นัดชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ แปด ยิงได้ สิบสี่ เสียไป ยี่สิบ นะครับส่วนนิวคาสเซิลฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ฟอร์มในการเล่นเป็นทีมเยือน สิบหก นัดชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ สาม ยิงได้ ยี่สิบห้า เสียแค่ สิบห้า ลูกนะครับการจัดทัพวันนี้นะครับเอเวอร์ตันก็คาดว่าจะจัดทัพมาในระบบ สี่ สี่ สอง ก็จะมีเลเว่นกับดีนาไรเกลนะครับยืนเป็นคู่หน้าส่วนนิวคาสเซิลวันนี้ก็จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับก็มีมิเกลเมรอนอเล็กซานเดอร์อีชาร์กนะครับแล้วก็โซเอลิตันนะครับที่จะคอยล่าประตูวันนี้ส่วนราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่นิวคาสเซิลต่อครึ่งควบลูกสำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่าประสิทธิภาพของนิวคาสเซิลช่วงนี้กำลังท็อปฟอร์มสุดๆนะครับดูดีกว่าเอเวอร์ตันเยอะนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยเอเวอร์ตันไม่ชนะใครเจอกับนิวคาสเซิลนัดล่าสุดเนี่ยถล่มสเปอร์มา หกหนึ่ง ความมั่นใจเต็มร้อยนะครับวันนี้มาโก้ก็มองว่านิวคาสเซิลน่าจะบุกคว้าชัยได้ครับฟันธง สำหรับพรีเมียร์ลีกอีกคู่หนึ่งนะครับสำหรับคืนนี้ก็จะเป็นคู่ของเซาท์แฮมป์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธเซาท์แฮมป์ตันอันดับ ยี่สิบ นะครับท้ายตารางเจอกับบอร์นมัธอันดับ สิบห้า คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดก็เป็นเซาท์แฮมป์ตันนะครับบุกเอาชนะบอร์นมัธมา หนึ่งศูนย์ ฟอร์มห้านัดหลังสุดเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันวันนี้ยังไม่ชนะใครนะครับเสมอ สอง แพ้ สาม ฟอร์มในการเล่นในบ้าน สิบหก นัดชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ สิบยิงได้ สิบห้า เสียไป สามสิบ นะครับส่วนบอร์นมัธฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะ สาม แพ้ สอง ฟอร์มในการออกเยือน สิบหก นัดชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สิบ ยิงได้ สิบหก เสียไป สี่สิบ ลูกนะครับสำหรับราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันต่อเสมอควบครึ่งลูกนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาโก้ก็มองว่าทีมเยือน บอร์นมัธเครื่องกำลังแรงนะครับช่วงนี้คว้าชัยได้ สาม นัดจาก ห้า นัดดูแล้ววันนี้เนี่ย เหนือกว่าเซาท์แฮมป์ตันนะครับเซาท์แฮมป์ตันตอนนี้เนี่ยน่าจะทำใจในการตกชั้นแล้วนะครับดูจากฟอร์มวันนี้คิดว่าบอร์นมัธน่าจะบุกคว้าชัยได้ครับมาโก้ขออยู่บอร์นมัธครับวันนี้ และคู่สุดท้ายสำหรับมาโก้วันนี้นะครับเรามาดูฟุตบอลในรายการโคปาอิตาเลียกันบ้างนะครับฟิออเรติน่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเครโมเนเซ่สำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับนัดแรกเตะกันที่บ้านเครโมเนเซ่เนี่ยฟิออบุกไปเอาชนะมาได้ สองศูนย์ นะครับสำหรับฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้ฟิออชนะสามแพ้สอง ส่วนเครโมเนเซ่ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับคู่นี้ราคาเปิดมาที่ฟิออต่อลูกครึ่งนะครับวันนี้สำหรับวันนี้เนี่ยมาโก้ก็มองว่านัดที่แล้วฟิออทำได้ดีนะครับชนะมาได้ก่อนสองลูกวันนี้มาเล่นในบ้านเนี่ยคิดว่าน่าจะเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับต่อมาลูกครึ่งเนี่ยวันนี้มาโก้ขอลุ้นเม็ดสองจากฟิออดีกว่านะครับวันนี้มาโก้ขออยู่เจ้าบ้านฟิออรอโชว์กำไรครับผมฟันธง ครับผมก็สรุปกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆว่ามีตัวไหนดีตัวไหนเด็ดตัวไหนโดนตัวไหนโดนใจตรงใจเพื่อนๆบ้างนะครับก็สามารถเลือกไปทำกำไรได้เลยนะครับชอบตัวไหนรักตัวไหนไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมและเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะรับทีเด็ด วี ไอ พี จากมาโก้นะครับก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เค เค ซี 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 ได้เลยนะครับก็จะมีทีเด็ดให้กันทุกวันแอดมินเราเนี่ยจะตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับท่านไหนสนใจรับทีเด็ดก็เข้ามาได้เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาทีเด็ดมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ